สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับวันนี้อยู่ที่ธาราชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะ ข้างๆก็เป็นห้องประชุมนะฮะใหญ่มากเลยนะครับก็ถ้าจะมาจัดเลี้ยงมาจัดประชุมสัมมนานะฮะ หรือว่าจัดค่ายต่างๆก็เชิญได้นะฮะก็มีห้องประชุมรองรับเป็นห้องประชุมใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างในก่อนนะฮะว่า ภายในชลพฤกษ์รีสอร์ทนี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ห้องพักเป็นอย่างไรนะฮะ ตามมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านพักนะฮะ รีสอร์ทตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีเลยนะฮะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ ก็ถ้านั่งรถจากกรุงเทพนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่งบ้างเต็มที่ก็สองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ จะมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ ไม่เลวนะครับ ตรงนี้ก็มีหลักกิโลด้วยนะครับแล้วก็มีลานจอดรถด้วยนะฮะใหญ่เลยนะครับ จริงๆห้องประชุมก็มีหลายที่นะฮะ มีห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กนะฮะ สามารถมาจัดสัมมนาจัดเลี้ยง จัดประชุมทำ activity จัดกิจกรรม ให้กับพนักงานบริษัทได้สบายๆเลยนะครับ รีสอร์ทนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่ใหญ่แห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้ก็มีสระน้ำนะครับในน้ำก็มีบัวนะฮะ นี่นะครับบัวนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะฮะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินรอบรีสอร์ทเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับมีร้านกาแฟนะฮะจะมานั่งจิบกาแฟชวนเพื่อนมาด้วยเสวนากับเพื่อนก็โอเคเลยนะครับหรือว่าจะมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะฮะ ที่นี่ก็ดีอยู่อย่างนะครับเนื่องจากเป็นรีสอร์ทใหญ่นะฮะก็มีรถรับส่งตามห้องพักต่างๆด้วยนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นห้องอาหารนะฮะห้องอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอาหารเช้านะฮะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่ารายอาหารเช้าของที่นี่ มีอะไรบ้างนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะอลังการแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางเดินนี้นะฮะ ก็เป็นทางเดินที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ สองข้างทางนะฮะ ฝั่งซ้ายก็เป็นสระบัว ฝั่งขวาก็เป็น หญ้านะฮะ เป็นหญ้าเป็นต้นไม้นะครับ ก็มีบ้านพักนะฮะ บ้านพักหลังนี้หลังใหญ่เลยนะครับทุกคน น่าจะมีหลายห้องนะครับข้างใน บ้านพักหลังเล็กก็มีนะฮะ จริงๆผมเคยมาเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆพอกลับมาครั้งนี้นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ สำหรับชลพฤกษ์รีสอร์ท อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวผมเดินตรงดีกว่า เดินตรงไปก่อนนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องประชุมนะฮะ ชื่อว่าจามจุรีนะครับ แต่ว่าคงเป็นห้องประชุมขนาดเล็กนะครับ ก็พาชมบรรยากาศความร่มรื่นของชลพฤกษ์รีสอร์ทกันต่อนะครับ ตรงนี้มีประตูทางเข้าออกด้วยนะฮะ มีสระน้ำนะครับ ตรงนี้มีสนามหญ้าด้วยนะครับ มีโกลฟุตบอลด้วยนะฮะ เวลายามว่างก็สามารถมาเตะบอลได้นะครับ อาจจะพาชมไม่หมดนะฮะ แต่ว่าจะพาชมเท่าที่ทำได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า รีสอร์ทมันใหญ่มากนะครับ เลี้ยวขวาไปก็รีสอร์ท เลี้ยวซ้ายไปก็พื้นที่ของรีสอร์ทเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะเดินเลี้ยวซ้ายก่อนนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นวิลล่านะครับ ผมว่าเหมือนเดินในหมู่บ้านนะ พวกหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ ผมว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดมีจักรยานมาด้วยนะ ปั่นจักรยานได้สบายสบายเลยนะฮะทุกคน เขาก็มีหลายโซนนะครับ ห้องพักนะฮะ บ้านพักของเขานะครับ ตรงนี้ก็มีสระบัวนะครับ ผมว่าแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะพาเพื่อนๆกลับไปจุดเดิม แล้วก็จะพาไปชมที่จุดอื่นกันต่อนะครับ เพราะว่ายังมีสระว่ายน้ำอีกนะฮะที่นี่ ตรงนี้ก็มีลานใหญ่นะฮะ ลานใหญ่ที่เต็มไปด้วยหญ้านะครับ เป็นสนามหญ้าเลยนะครับ ถ้าบ้านไหนมีเด็กมาด้วยนะฮะ บอกเลยว่าเล่นตรงนี้ได้สบายนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เงียบๆนะฮะ ไม่มีใครพลุกพล่านนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวพาเดินเลี้ยวซ้ายก่อนดีกว่าทุกคน ตรงนี้ก็เหมือนเป็นห้องประชุมนะครับ มีชิงช้าด้วยนะฮะดูแล้วรู้สึกว่าจะกลับมาที่เดิมนะครับ นู่นนะครับ ผมเห็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปที่สระว่ายน้ำดีกว่า ตรงนี้เอาจริงๆไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็มีลำธารด้วยนะฮะ ดูสิ ลำธารนะครับ ต้องเดินเข้าฝั่งนี้นะครับ ถ้าจะไปสระว่ายน้ำนะครับ จริงๆเราก็เดินเลี้ยวซ้ายได้นะฮะ เลียบบึงบัวนะครับ ตอนนี้สองข้างทางนะฮะ ก็เป็นบึงบัวทั้งหมดนะฮะ ดูสิครับ ตรงนี้สวยมากเลย เห็นบ้านริมน้ำนะฮะ น่าอยู่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูสระว่ายน้ำก่อนนะฮะ นี่นะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะ ก็มีเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็มีทั้งสระใหญ่สระเล็กนะฮะ สระเล็กก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ที่เด็กๆเล่นกันก็เป็นสระใหญ่นะฮะ ก็มีโซนสำหรับเด็กเล่นด้วยนะฮะ มีที่ตื้นแล้วก็ที่ลึกนะฮะ แล้วก็มีผู้ปกครองดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเลียบบึงบัวกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ใบบัวใบใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคนดูสิ มีดอกบัวด้วยดอกบัวบานสะพรั่งเลยนะครับ สวยมาก ด้านในก็ยังมีที่จอดรถอีกนะฮะ แล้วก็มี รถรับส่งของโรงแรมจอดอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าโรงแรมมีหลายโซนนะฮะ ก็จะต้องมีรถรางคอยรับส่งแขกที่มาพักที่นี่นะครับ ที่นี่มีแต่สระบัวนะครับ ดูแลร่มรื่นดีนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศเป็นส่วนตัวเงียบๆไม่พลุกพล่านนะครับ ก็มาพักได้นะครับที่ทาราชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกอำเภอบ้านนานะครับ ตรงนี้ก็มีบ้านพักนะฮะ ข้างในดูแล้วน่าจะมีหลายห้องอยู่นะครับ ถ้ามากับครอบครัวหรือว่ามากับกลุ่มเพื่อนถ้าเป็นกลุ่มใหญ่บอกเลยนะฮะก็สนุกนะครับ ตรงนี้ก็มีห้องประชุมนะฮะชื่อห้องประชุมบัวหลวงนะครับอยู่ข้างบน ส่วนห้องประชุมข้างล่างชื่อห้องประชุมบัวแก้วนะครับ บัวหลวงนี่เอาจริงๆนึกถึงธนาคารกรุงเทพขึ้นมาเลยนะฮะ สัญลักษณ์ของธนาคารกรุงเทพนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะเป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับทุกคนห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับ ตรงนี้ก็มีลานจอดรถนะครับก็ สามารถเอารถบัสมาจอดได้นะครับในกรณีที่มาเป็นหมู่คณะนะฮะ ถ้ามาเป็นสามสิบคนห้าสิบคนนั่งรถบัสมาก็เอารถบัสมาจอดได้นะครับที่นี่เองก็จะมีที่จอดรถบัสนะครับ เวลามาอบรมบริษัทนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีทุ่งหญ้าลานใหญ่นะฮะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ ก็มีรถทัวร์เข้าออกนะฮะรู้สึกว่าจะพาพนักงานบริษัทมานะฮะ พวกพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะฮะ อันนี้ก็เป็นหอประชุมสัมมนาเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหอประชุมใหญ่เลยนะครับชื่อว่าอาคารสัมมนาราชพฤกษ์นะครับ เป็นแบบคอนเวนชั่นอะไรพวกนั้นเลยนะฮะอาคารนี้นะฮะ ที่จัดประชุมสัมมนานะครับ เข้าไปดูโซนนี้กันบ้างนะครับ ข้างในก็มีห้องพักหลายห้องเลยนะครับ อาคารนี้นะฮะ ตรงนี้เอาจริงๆผมว่าก็คล้ายๆทาวน์เฮาส์เลยนะฮะ อาคารทุกอาคารติดกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้างในจะมีทางเดินเชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในต่อนะ ตรงนี้เหมือนจะมีสระว่ายน้ำอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นสระใหญ่กว่าตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็เห็นเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ตรงนู้นก็มีเนิน ตรงนี้ก็มีเนินนะฮะ เหมือนน้ำตกเลยนะครับ เป็นชั้นๆนะฮะ สระว่ายน้ำแห่งที่สองนะฮะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำสองแห่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นห้องกันนะครับ ทางเดินขึ้นห้องนะฮะ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้านะครับ ห้องพักของผมก็ทัศนียภาพดีนะครับ อยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะฮะ ถ้าอยากจะว่ายน้ำนะครับ ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินลงมาไม่กี่ก้าวนะฮะ ก็ถึงสระว่ายน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาในอาคารพักแล้วนะครับ ภายในอาคารก็มีฟรี Wi-Fi บริการนะครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าห้องพักเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ห้องพักแล้วนะครับ ก็จะมีเตียงสองเตียงนะฮะ เป็นเตียงเดี่ยวนอนได้เตียงละหนึ่งคนนะครับ มีที่นั่งนะฮะ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีแอร์นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ก็เย็นพอสมควรนะฮะ แล้วก็มีน้ำนะฮะ น้ำดื่มตาคริสตัลนะฮะ สองขวดตั้งเอาไว้มีแก้วนะครับ ภายในห้องก็มีโทรทัศน์ด้วยนะครับ ข้างล่างก็มีมินิบาร์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับว่าข้างในมินิบาร์มีอะไรบ้าง ก็มีน้ำอีกสองขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้างนะฮะทุกคน ห้องนอนก็สะอาดดีนะครับ เรามาดูห้องน้ำกันบ้างนะครับ พอเข้ามาเราก็จะเจอกับอ่างล้างมือนะครับ แล้วก็มีชักโครกนะครับ นี่นะฮะ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะฮะโดยรวม แล้วก็มีฝักบัวนะฮะ เอาไว้สำหรับอาบน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ถ้าเป็นห้องชั้นในนะฮะ ห้องน้ำก็จะมีสองชั้นนะครับ ก็คือชั้นนอกกับชั้นในนะฮะ ชั้นนอกก็จะประกอบไปด้วยอ่างล้างมือแล้วก็ชักโครกนะครับ ส่วนชั้นในก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัวนะครับ ตรงนี้ก็มีที่แขวนเสื้อผ้าแขวนผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูวิวที่ระเบียงก่อนนะครับ นี่นะครับ พอเปิดห้องออกมานะครับ ระเบียงห้องพักผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับห้องประชุมเลยนะฮะ ห้องประชุมราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ คล้ายๆกับ convention เลยนะฮะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะ ก็ที่นี่เองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะมาทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาพนักงานบริษัทก็ดีนะครับ มีห้องประชุมรองรับหลายห้องนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ ติดต่อกัน หก วันเลยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ